โอเคค่ะ วันนี้นะ เราก็จะมาสอน มาเล่นเซิร์ฟนี้กัน ไม่ได้พูดก็ขอโทษนะ เสียงไม่มี โอเค แล้วก็มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเลย เซิร์ฟเป็นของเซิร์ฟอะไรเนี่ยคูเซตอะไร ไทเล่ แล้วก็ ล็อกอินเสร็จแล้ว ไปดูกันเลย ตอนแรกเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ เราจะ spawn ออกนะ SPAWN นะคะ spawn นะ ทำ spawn เราก็มาใน spawn ก็จะมี spawn แท็ก แล้วก็อันนี้ ก็จะมีแบบอันนี้ฟรีอันนี้1 บาท อะไรไม่รู้ แล้วก็มี คือ อะไรพวกนี้ โอเค นี่ก็จะเป็นที่โยนของ ปิดข้อความไป ก็จะต้อง ใช้คำนี้ แล้วก็ อีเมล ว่า อีเมลกับ password แล้วก็ สามารถกดทีแล้วก็
ถ้า
ก็มากับที่ โอเคมาเป็น ก็จะมี ของนี่ สองคนนี้น่าจะอยู่ด้วยกันนะ โอเคเป็นวาร์ปนะ โอเคมาดูวาร์ป ก็จะมี PVP คือต่อสู้แล้วก็วาร์ป1 2 shop 2แล้วก็ PVP 2อันนี้ไม่รู้แปลว่าอะไร อันนี้ก็เป็นวาร์ปตัดไม้ มีวาร์ปอะไรไม่รู้ ต่อมานี้วาร์ปสงครามนะ โอเค อันนี้วาร์ป home admin โอเค ไม่อยากเรียนเลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นการสร้าง แล้วก็อะไร วันนี้มาทำต่อ ก็คือคนนี้ ใครอยากรู้
ว่าเราคือ
ใครนี่นะ ตัวนี้เราชื่อ KTY001
ทำแอดได้นะ โอเคปะ
แล้วก็ ใครอยากออกอะไรมาออกมาได้
เล่น
แล้วเข้าทางไหน โอ้ เงิน แต่คนก็บ่นว่าเราจะส่งตรงนี้เราจะเปลี่ยนตรงนี้ อยากวาร์ปเข้าไป กดนี่เลยครับ SPAWN
โอเค
นี่คือนะ ที่ อัปเดตใหม่ตามจุดนี้ ซื้อโปรเทคบ้านราคาตามความใหญ่ ต่อมา เซตจุดที่2ของบ้าน มาเซตจุดแรกของบ้านอ่ะนี้ ถ้าเราจะทำถ้าเราจะขายของ ขายบ้าน ต่อมาทำงาน อันนี้เป็นพวกอาชีพ ต่างๆ อันนี้จะออกจากงาน โอเค รับการขอวาร์ป TP ไปหาเพื่อนกลุ่มหนึ่ง ก็ให้เงินคนอื่นตามใจ ดึงเงินตัวเอง แล้วก็กระซิบชื่อ สร้างแคน อย่างเช่น เราจะ set home ตรงนี้ก็ได้ สมมติเราจะ set home ตรงนี้ set home ตรงไหนดี set home ตรงนี้นะ ไม่เอาดีกว่า อย่างเช่นเราจะ TP ไปหา คนนี้จะ TP ไปหา PEK
ก็เป็นตาม
ทับ TP อะ PPK TPE PEE นะ
พิมพ์ชื่อย่อก็ได้
อ่ะ แล้วรอจนกว่า
จะ
รับ นี่ เขาจะรับ อ่ะ เดี๋ยวเขาก็รับ แล้วถ้าเขารับเมื่อไหร่อย่างเช่นเขาจะ
TP มาหาเราแล้วก็
พิมพ์ตามนี้ รับการขอวาร์ป โอเค ทำให้ที่สุดอันนี้ ก็จะเป็น อะไรไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อแอดมิน แอดจิ๋ว แอดโจ ที่รักของแอดส้ม แล้วก็ปอน แล้วก็มั้ง แล้วก็อันนี้จะเป็น ยศของแต่ละคนต่างก็จะมี โอเค แอดส้มนี่นี่นี่อันนี้เลย โอเค ก็ เซิร์ฟนี้ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะคะ
ขอบ
คุณค่ะ
ค่ะ